สวัสดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาพบกันอีกนะจ๊ะในสะใภ้ตุรกี สะใภ้ตุรกี madam ตุรกีนะ คะมาดามขี้กากดักโกนะสโลแกนของเรา
Güzel oldu.
<laughs> มาจ้าวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องผู้ชายเหมือนเดิมเนาะเพราะว่า หนูชอบคุยเรื่องผู้ชายเนาะทุกคนจ๋า วันนี้หนูก็ก่อนจะไปฟังเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะทุกคน วันนี้ก็แบบว่า จะยกคอมเมนต์ของพี่แกแหละมาคุย คือหนูไม่ได้ลงคลิปเนาะพอดีที่บ้านหนูมีปัญหานิดนึงนะทุกคน มา ฟังคอมเมนต์พี่คนนี้แกเนาะแกเขียนมาว่าพี่หนูขออนุญาตนะคะ ภาษาไม่ได้ทำยังไงล่ะน้องแกพูดอย่างนี้เนาะกับผู้ชายตุรกีหนูบอกแล้วค่ะว่าถ้าเรารักกันนะภาษาก็ค่อยๆคุยกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ มองตาก็รู้ใจนะคะใช้ภาษามือค่ะค่อยๆเรียนรู้กันไป บางคนน่ะรักกันน่ะ ภาษาคุยกันไม่รู้เรื่องแต่บางทีอ่ะเขาแค่ได้มองหน้ามองตากันเขาก็มีความสุขแล้วหนูอยากให้เห็นพี่คู่หนึ่ง ผู้หญิงอายุมากแล้วผู้ชายอายุน้อยเดียวแต่ว่านางอ่ะก็แบบว่า คุยภาษากันไม่รู้เรื่องใช่ไหม แต่ว่าคือเขามองตาเขาก็รู้ใจอ่ะหนูอยากขออนุญาตพี่เขามาลงมากเลยนะ
Çok iyi oldu.
เป็นอะไร ที่ดีมากเลยหนูมีความสุขหนูเห็นเขาสองคนคุยกันแล้วหนูมีความสุขมากเลยนะทุกคน
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
เขาแบบเอ้ยกระหนุ่งกระหนิมอะไรแบบเนี้ย ผู้หญิงก็ไม่ได้สวยเลยนะผู้หญิงขี้เหร่มาก สำหรับหนูนะ ผู้หญิงก็อ้วนอะไรแบบเนี้ยผู้หญิงขี้เหร่มากอะไรแบบเนี้ยแต่ผู้ชายหล่อ ภาษาไม่ใช่เรื่องยากเรื่องใหญ่เลยนะทุกคนจ๋าไม่ต้องไปคิดมากนะ คำถามพี่ต่อไปอันนี้พี่หนูขออนุญาตนะ หลงเขาจริงค่ะอายุ31แต่เขาอายุ23แต่เขาไม่มีท่าทีอะไรเท่าไหร่ ทักไปเขาก็แค่ตอบให้จบไปอะไรแกพูดอย่างนี้เนาะอายุไม่เกี่ยวนะประเทศตุรกีอย่างที่หนูบอกแล้วว่าประเทศตุรกีอายุไม่เกี่ยวนะทุกคนจ๋า เราสวยสักอย่างเราเด็กสักอย่างนะคะทุกคนแล้วทีนี้แกก็พูดประมาณว่าทักไปว่าเหมือนเขาไม่อยากตอบอะไรแบบนี้เนาะ บางทีผู้ชายมันก็แบบเล่นตัวนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะ ถือซะว่าเล่นตัวนิดนึงผู้ชายอะไรประมาณนี้เนาะ รักเขาก็ต้องอดทนนะจ๊ะพี่แต่ว่าไม่ต้องไปตามจิกตามอะไรมันมากนะพี่ไม่ต้องไปตามจิกตามอะไรเขามากนะพี่เพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นของตายเนาะนานๆตามจิกทีเพราะผู้ชายตุรกีเขาก็ไม่ชอบให้ใครตามจิกเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่ารักกันนะคะพี่จ๋า เขาก็ไม่นิสัยเขาก็ไม่ค่อยชอบให้ใครมาตามจิกตามวอแวเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าเป็นของเราเดี๋ยวก็มาหาเราเองนะคะทุกคนจ๋า เขาชอบฟุตบอลใช่ค่ะคนตุรกีชอบฟุตบอลมากแต่ที่แบบ ฟุตบอลนี่แบบโอ้โหเขาออกฟุตบอลเลยนะ หลงใหลในความหล่อของเขาค่ะซัน ผู้ใดก็หลงไหลเอื้อยขนาดหนูอยู่นี่หนูก็ยังว่ามันหล่อเนาะ โอ้ย
Çok oldu.
หนูก็ยังว่าเขาหล่อเนาะเขาเป็นผู้ชายที่หล่ออะไรแบบเนี้ยเออมันเป็นอะไรที่ทำให้เราปรารถนาหลงไหลเนาะกับ
İnşallah. Bereketi oluyor.
ผู้ชายตุรกีเนาะ
Sana al bereketi olur içine.
ผู้ชายตุรกีที่ทำให้เราหลงไหลจริงๆนะเออ
Yanında bereket olur içine.
มองข้างมองหน้ามองคิ้วแบบมอง ตาตาเขาสวยเนาะคนตุรกีตาดวงตาเขาสวย
Sarımsak doğradım biraz. Maydanoz soğan.
ตาสีฟ้าตาสีน้ำตาลอะไรแบบเนี้ย มองแล้วแบบขนตางอนๆเงี้ย มองแล้วมันมองเพลินมากอ่ะ มันทำให้เรามีความหลงไหลไงหลงไหลในรูปร่างหน้าตาของเขาอะไรแบบเนี้ย หลงไหลในแววตาในแบบ ขนตาของเขาอะไรแบบเนี้ย หลงไหลมาก พี่บางครั้งนะหนูมองผู้ชายตุรกีนะที่เนี่ยหนูยังอยากแบบจะเดินเข้าไปจูบลูกตาเขาว่าเออบางทีนะมันเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากอะไรแบบเนี้ยเออเราอาจจะแบบ คิดไปเออหนูอาจจะคิดไปไกลนิดนึงเนาะ <laughs> เออคือแบบหน้าเขาหน้าหลงไหลไง เออมันหา ถ้าเกิดว่าเอาจริงนะผู้ชายตุรกีถ้าเขาสะอาดเนาะ เออถ้าบางคนถ้าเขาสะอาดนิดๆหน่อยเนาะมันแบบเป็นผู้ชายที่น่าหลงไหลจริงๆนะเออถ้าเขา ทาลูกกิ้งหรือแบบกลิ่นน้ำหอม
Maydanoz soğan.
เอออะไรแบบนี้น่าหลงไหลมากเลยนะผู้ชายตุรกีอ่ะเออแต่บางคนนะเขาก็แบบมีกลิ่นขี้ตะแลเนาะเออเราก็แบบ โอ๊ยสะดุดกึกอะไรแบบเนี้ย
Biber doğradım biraz.
เออมันก็ไม่หอมมันก็เสียอารมณ์เนาะบางทีเราก็เสียอารมณ์
Ocağıma
เออกำลังข้างคล้ายกำลังเคลิบเคลิ้มในใบหน้าของคุณ พอคุณเดินมาใกล้ๆได้กลิ่นไอ้ขี้ตะแลแบบหยุดกึกเลยแบบเนี้ยความฝันพังทลายอะไรแบบนี้นะทุกคนเนาะเออไม่ต้องแปลกใจนะพี่จ๋ามันเป็นเรื่องปกติที่หญิงไทยอย่างเราจะหลงใหลในรูปลักษณ์ของผู้ชายตุรกีเนาะ
sarımsak doğradım.
ผู้ชายตุรกีทำให้หญิงไทยตุยมานักต่อนักและเออโดนหลอกมานักต่อนักและเออผู้ชายตุรกีเออเพราะฉะนั้นแล้วเนาะพี่นะ ถ้าพี่ยังแบบยังปรารถนายังชอบในตัวผู้ชายตุรกีอยู่นะสู้ต่อไปค่ะอย่ายอมแพ้เออต่อให้เราจะ
İçine onun da başka bir şey koyarız.
อ่า อีนี่ไปแล้วอ่ะก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตเนาะเพราะที่นี่เขา
Şöyle.
บางคนเขาก็ไม่ได้มายึดติดว่าเออคุณต้องโสดต้องซิงหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออบางคนเนาะเออเขาเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วเนาะถึงจะเป็นประเทศมุสลิมที่นี่เขาก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วเนาะพี่เนาะเอออย่าไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมาก
Daha içine
ผู้ชายตุรกีเยอะแยะ
şey yaparım, incir yaparım.
แล้วก็ พี่ๆคนที่เข้ามาใหม่นะเออ
İncir alırsalar
หนูขออนุญาตนะจ๊ะว่าหนูไม่สามารถที่จะ ติดต่อผู้ชายตุรกีให้ใครได้นะเออเพราะว่าหนูไม่ทำเนาะเออ
incir yemeği yaparım onun için. Koyarım.
เพราะว่าถ้าเกิดหนูหาให้พวกพี่ดีหนูก็ดีใช่ปะเออแต่ถ้าเกิดว่าหนูหาให้พวกพี่ไม่ดีพวกพี่ก็ต้องด่าหนู อะไรหนูสารพัดสารเพอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนาะพี่ๆจ๋าเอออย่าให้หนูติดต่อให้เลยอะไรแบบเนี้ยเออเพราะหนูก็ คือหนูก็เป็นบ้าอย่างเงี้ยเออหนูคงไม่มีปัญญาที่จะไปหาติดต่อผู้ชายให้ใครเนาะเออ <laughs> คือถ้าแต่ว่าถ้ามาถามหนูเรื่องไร้สาระอะไรแบบเนี้ยหนูพอจะมีคำตอบให้ทุกคนได้อะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋าเออเพราะฉะนั้นแล้วนะไม่อย่าให้หนูติดต่อใครให้ติดต่อผู้ชายให้เลยเนาะเออถ้ามีก็มีแต่แบบแก่ๆเนี่ยเออหนุ่มๆไม่ค่อยมีหรอกหนุ่มๆก็มีอยู่แต่ว่าเออคือหนูก็ไม่มั่นใจไงหนุ่มๆมาเพราะว่าเราอ่ะ อืม หนุ่มๆบางทีเขาก็มีอาจจะมีสาวที่นี่หรืออะไรแบบเนี้ยเออมันเคยมีเนาะที่แบบว่า หนุ่มๆอายุ26 ปีเนาะให้หนูติดต่อผู้หญิงไทยให้หล่อมาก เออหล่อมากมันก็บอกเออเขาก็บอกว่าหนูนี่ก็สวยอะไรประมาณเนี้ยให้หนูติดต่อให้อะไรแบบเนี้ย พอสักพักหนึ่งอ้าวได้เมียมีลูกได้มีเมียมีลูกแล้ว เออ หนูก็เลยเข้าไปถามนะสรุปคุณมีเมียแล้วเหรออะไรอ้าวได้ฉันติดต่อสาวไทยให้อะไรแบบเนี้ย เห็นไหมพี่ขนาดแบบเราอยู่ใกล้แค่นี้ยังโดนหลอกเลยนะภาษาอะไรคนอยู่ไกลเนาะเอออยากให้ทุกคนแบบ คิดพิจารณาเนาะเออ ไม่ต้องไป บางครั้งบางทีอ่ะเราไม่ต้องไปอะไรมากอะไรแบบนี้นะคิดสนุกสนุกคุยสนุกไปกับผู้ชายตุรกีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะพี่ๆจ๋าเออหนูวันนี้หนูก็ไม่ค่อยมีอะไรมาพูดมากนะก็จะมีมาพูดแบบเรื่อยๆทั่วๆไปคือ มันซบซบเซาๆยังไงไม่รู้มีความรู้สึก พอดีว่าแฟนหนูอะลูกสาวแกเลิกกับผัวนางอะเนาะมันก็เลยทำให้แบบว่า ห่อเหี่ยวใจนิดนึงสงสารนะเออสงสารนางอะไรแบบเนี้ยเอออีตนพ่อใหญ่นำสินะเออหนูก็เลยแบบว่าหนูก็เลยพลอยเป็นห่อเหี่ยว ไม่มีกระจิตกระใจไปด้วยอะไรแบบนี้นะพี่เออ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่ๆจ๋าฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะหนูขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปหนูด้วยนะคะเออฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ